สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นการประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับวันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องสมุดศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการเป็นประธานในการประชุมครูและบุคลากรเพื่อนิเทศกำกับติดตามการขับเคลื่อนในการดำเนินงานหน่วยบริการทั้ง สามสิบสอง หน่วยบริการผ่านระบบ ไลน์ Meeting การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการวางแผนการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และการวางแผนงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในอนาคตครับไปกันที่หน่วยบริการกลางดงครับวันนี้ดร.ทวีทรัพย์นามเกียรติรองผู้อำนวยการและหัวหน้าหน่วยบริการกลางดงพร้อมด้วยบุคลากรหน่วยบริการกลางดงรวมต้อนรับนางสาวอัชรากลิ่นน้อยนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในการเข้าตรวจเยี่ยมประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ณ หน่วยบริการกลางดงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับถัดมาเป็นการประชุมสัญจรหน่วยบริการเขตสองครับวันนี้นางมันธนาโพกันปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการนางสมจิตอุทัยบาลหัวหน้าหน่วยบริการเขตสองและบุคลากรหน่วยบริการเขตสองร่วมประชุมสัญจรนิเทศกำกับติดตามการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรหน่วยบริการเขตสองในการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงพัฒนาหน่วยบริการในด้านอาคารสถานที่พร้อมทั้งให้กำลังใจครูและบุคลากรในการปฏิบัติงานณศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการห้วยแถลงครับ นำคุณผู้ชมมาที่หน่วยบริการเมืองนครราชสีมาครับวันนี้หัวหน้าหน่วยบริการเมืองนครราชสีมาพร้อมด้วยบุคลากรหน่วยบริการเมืองนครราชสีมานางสาวบุริมนาถมีขันหมากนักกายภาพบำบัดรวมต้อนรับนายสุรพงษ์ฝ่ายเคนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปรูและนางสาวสิรินภาสาสูงเนินนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการเข้าตรวจเยี่ยมประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ถัดมาที่หน่วยบริการเทพารักษ์ครับวันนี้หัวหน้าหน่วยบริการเทพารักษ์พร้อมด้วยครูบุคลากรหน่วยบริการเทพารักษ์ร่วมต้อนรับนายณรงค์สุวสภานนท์ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเทพารักษ์และนายคมกริตอาภานอกเจ้าพนักงานสาธารณสุขอำเภอเทพารักษ์เข้าตรวจเยี่ยมประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับและมาปิดท้ายกันที่หน่วยบริการขามทะเลสอครับวันนี้นางสาวนนลนีคงชัยหัวหน้าหน่วยบริการขามทะเลสอและบุคลากรหน่วยบริการขามทะเลสอรวมต้อนรับดรจันทรัตน์ตั้งรวมทรัพย์หัวหน้าศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลขามทะเลสอนายจรัสจังหวะนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการและคณะเข้าตรวจเยี่ยมประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับเงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการสามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
คุณผู้ชมคะขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดสลักใด ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับก่อนจากกันขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวันเราจะรู้รสชาติของความสุขก็ต่อเมื่อเราผ่านความทุกข์มาก่อนเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ